สวัสดีค่ะเพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะแล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะสาวสกลคนภูไทยนั่นเองค่ะแล้วก็เพจนะคะขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครนะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาลง2ช่องเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าตุ้งติ้งเห็นว่ามีประโยชน์นะคะกับทั้ง2กลุ่มเลยนะคะก็คือกลุ่มแหนแดงแล้วก็กลุ่มผู้เลี้ยงตั๊กแตนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะตุ้งติ้งนะคะพามาชมนะคะเราจะเอามูลตั๊กแตนนะคะใส่ลงไปในบ่อแหนแดงค่ะดูซิคะว่าแหนแดงเราจะรอดหรือว่าจะตายค่ะทุกคนค่ะไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้ตุ้งติ้งจะตักให้ดูก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะก็คือมูลตั๊กแตนหรือขี้ตั๊กแตนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเอามาใช้นะคะแทนปุ๋ยขี้วัวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะในการเลี้ยงครั้งนี้นะคะตุ้งติ้งจะไม่ใส่ดินเลยนะคะจะใส่แค่ ขี้ตั๊กแตนอย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ สำหรับขนาดบ่อนะคะที่ทุกคนนะคะเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือบ่อขนาด1 คูณ 3 เมตรนะคะจะใช้นะคะในส่วนของขี้ตั๊กแตนนะคะหรือมูลตั๊กแตนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ1กระสอบนั่นเองค่ะทุกคนค่ะตามทุกคนเห็นตามภาพแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงตามตุ้งติ้งนะก็ลองดูได้นะคะแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าผลจะออกมายังไงนะคะทุกคนค่ะตุ้งติ้งต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะคะในส่วนของปุ๋ยขี้วัวตุ้งติ้งนะคะจะมีปัญหานิดนึงค่ะเพราะว่าตุ้งติ้งนะคะได้ซื้อแบบแทบจะทุกเดือนเลยค่ะทุกคนค่ะเพื่อจะเอามาบำรุงในส่วนของแหนแดงนะคะแต่พ่อนะคะเห็นมูลตั๊กแตนนะคะแล้วก็ลองคิดว่ามันจะใช้ได้แทนปุ๋ยขี้วัวได้ไหมนะคะทุกคนค่ะก็เลยเริ่มทดลองนะคะมาวันนี้นี่แหละค่ะที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะก็เริ่มทดลองไปพร้อมๆกันค่ะอยากรู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะใช้เลี้ยงได้ไหมนะคะเพราะว่าในส่วนของ พี่สาวตุ้งติ้งเองนะคะก็เลี้ยงตั๊กแตนอยู่นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีมูลตั๊กแตนเยอะนะคะเหลือเยอะมากนะคะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนั่นเองค่ะทุกคนค่ะตุ้งติ้งก็เลยเอามาทดลองนะคะเลี้ยงแหนแดงนะคะถ้าสมมติว่ามันเลี้ยงสำเร็จนะคะหรือเลี้ยงได้ใช้แทนปุ๋ยขี้วัวแบบนี้ค่ะตุ้งติ้งก็จะสามารถนะคะลดต้นทุนนะคะในการซื้อในส่วนของปุ๋ยขี้วัวได้นะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะนะคะสามารถลดต้นทุนของเราได้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้นะคะแม่พันธุ์แหนแดงนะคะหรือว่าแม่พันธุ์แหนเกล็ดทองเมืองสกลนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตั๊กแตนนะคะปาทังก้าสกลนครนะคะปาทังก้าโมจีนนะคะทุกคนค่ะก็ติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะตาม QR code ที่อยู่หน้าจอนี้นะคะก็เป็นเจ้าเดียวกันค่ะ แน่นอนค่ะคุณภาพนะคะรับประกันแน่นอนค่ะของเราดีอยู่แล้วนะคะในส่วนของแหนแดงนะคะเพราะว่าในส่วนของเพจตั๊กแตนนะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube ตั๊กแตนนะคะก็เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะอาจจะยังไม่มีเครดิตมากนะคะแบบนี้ค่ะแต่ก็อยากให้ <laughs> เชื่อใจตุ้งติ้งนะคะตุ้งติ้งไม่หลอกแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะบ่อที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะตุ้งติ้งทิ้งไว้ประมาณ3คืนนะคะทุกคนค่ะก็จะได้น้ำประมาณนี้นะคะเดี๋ยวตุ้งติ้งขออนุญาตดูดน้ำออกก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนมันจะล้นบ่อนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะตุ้งติ้งจะพาไปตักแม่พันธุ์นะคะที่อยู่บ่อนั้นนะคะทุกคนค่ะจะเป็นบ่อแม่พันธุ์แล้วก็เอามาขยายใส่บ่อนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนะคะไมโครฟิลล่าอะซอลล่าไมโครฟิลล่านะคะ สายพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ทุกคนค่ะจะฟูสวยแบบนี้เลยนะคะ โตเร็วมากค่ะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงหรือว่าแม่พันธุ์แหนเกล็ดทองเมืองสกลนะคะ สามารถติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะ ตาม QR code ที่อยู่หน้าจอนี้ หรือว่าจะโทรมาสั่งตุ้งติ้งก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะส่งนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นการขยายนะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนั่นเองค่ะทุกคนค่ะง่ายๆเลยค่ะจากการตักจากบ่อแม่พันธุ์นะคะแล้วก็นำไปปล่อยนะคะที่บ่อที่เราเตรียมไว้นะคะทุกคนค่ะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะการขยายของแหนแดงก็คือมีแค่นี้เลย
นี่นะคะเราตักได้แล้วเราก็ ใส่ตะกร้าเราไว้นะคะ นี่นะคะ
เราไม่ต้องรอแบบ ผสมพันธุ์นู่นนั่นนี่คือให้เขาผสมพันธุ์กันเองนะคะแล้วเราก็มาตักเอาในส่วนของตัวที่มันขยายนะคะเริ่มขยายหรือว่าเราเลี้ยงเป็น
แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะแม่พันธุ์แหนแดงของเรานะคะต้นใหญ่มากนะคะ
บ่อแม่พันธุ์นั่นเองค่ะทุกคนค่ะก็ ตักจากบ่อนี้ไปใส่บ่อนั้นง่ายๆเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราตักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่บ่อใหม่เลยนะคะ
โตเร็วมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ ที่เราตักมาจาก บ่อแหนแดงเมื่อกี้นะคะ บ่อแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวตุ้งติ้งให้ดูก่อนนะคะ ในน้ำนะคะ ที่เราใส่ ขี้ตั๊กแตนค่ะลงไปนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งไม่ได้ใส่ขี้วัวนะ อันนี้ตุ้งติ้งตักให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือขี้ตั๊กแตนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนไม่เชื่อ ใช่จริงหรือเปล่า เอาขี้วัวมาทำหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าถ้าเราใส่นะคะ ขี้ตั๊กแตนนะคะ ในการเลี้ยงแหนแดงแหนแดงเราจะรอดไหม แล้วก็จะสวยไหมนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักแหนแดงแม่พันธุ์นะคะ มาขยายปกติเลยค่ะ พยายามให้รากเขาโดนน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ตุ้งติ้งจะใส่สักประมาณ1โลนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือบ่อนะคะ ขนาด1คูณ3เมตรนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ จะใส่ขี้ตั๊กแตนนะคะ ประมาณ1กระสอบนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้3วันนะคะตุ้งติ้งขออนุญาตทวนเนาะ เผื่อใครเพิ่งมาดูตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตุ้งติ้งจะใส่สัก1โลนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ให้เกลี่ยไปทั่วๆบ่อนะคะ ทุกคนคะ ดูสิคะว่าจะรอดไหม จริงๆก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะคะ ทุกคนค่ะ เสียดายแหนเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องลองเนาะ ต้องลองนะคะ เผื่อว่าใครที่แบบอยากใช้แบบขี้ตั๊กแตนให้เป็นประโยชน์บ้างเหมือนของตุ้งติ้งตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตุ้งติ้งก็ปล่อยแหนลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนะ ประมาณ 1โล ตุ้งติ้งไม่แน่ใจไม่ได้ชั่งนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณ1โลนะคะ ดูสิคะว่า มันจะโตไหมหรือว่ามันจะตายหรือว่ามันจะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะคะ ให้นับวันนี้นะคะ เป็นวันที่1นะคะ ก็คือวันที่1จริงๆ วันที่ตุ้งติ้งถ่ายตอนนี้ก็คือวันที่1ตุลาคมนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวันที่2วันที่3ตุ้งติ้งจะทดลองประมาณ5วันนะคะ ถ้าเกิน5วันไปแล้วแสดงว่ามันรอดค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแหนกันเลยนะคะว่า จะตายหรือจะรอดนะคะ ทุกคนคะ อันนี้มันจะเป็นคราบนะคะ คราบที่ตุ้งติ้งทำน้ำล้นนะคะ แล้วมันก็เลยเป็นคราบนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรนะ นี่ทุกคนสวยมากค่ะ ตุ้งติ้งคิดว่ามันจะรอดนะคะ ทุกคนค่ะ รอดแน่นอนค่ะ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้คืนนึงแล้วไม่ตายแบบนี้ค่ะ ไม่ตายไม่แดงนะคะ รอดแน่นอนค่ะ ทุกคน นี่ สวยมากนะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ ฟูสวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกทีวันที่3นะคะ อันนี้ตุ้งติ้งเปิด ให้ดูนิดนึง <laughs> ขี้เกียจเปิดเยอะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูวันที่3นะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ มุมเดียวกันนะ เดี๋ยวให้ดู มุมเดียวกันนะคะ มุมเดียวกันนะคะสำหรับการทดลองนะคะ ใช้ขี้ตั๊กแตนนะคะ เป็นแทนปุ๋ยขี้วัวนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอวันที่3นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่3นะคะ ที่ตุ้งติ้งถ่ายให้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เริ่มขยายแล้วค่ะ แสดงว่ารอดค่ะทุกคน รอดแน่นอนนะคะ 100% นะคะ ทุกคน ตุ้งติ้งดีใจมาก เพราะว่าตุ้งติ้งจะได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยขี้วัวนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามีขี้ตั๊กแตนอยู่แล้วนะคะ ในบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะกำลังเริ่มขยายนะคะ แล้วก็จะขึ้นชั้นนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ สวยมากค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เหลืออีก2วันนะคะ ที่ตุ้งติ้งจะทดสอบนะคะ ดูซิค่ะว่าเขาจะเต็มบ่อเลยไหมนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มขยายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ยิ่งน้ำเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่6แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าวันที่4วันที่5นะคะ ตุ้งติ้งติดธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ลูกค้าชมนะคะ วันนี้เป็นวันที่6ค่ะ ในการเลี้ยงนะคะ แหนแดงนะคะ แล้วก็ ใช้นะคะ ขี้ตั๊กแตนนะคะ เป็นปุ๋ยแทนปุ๋ยขี้วัวนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้เลยนะคะ สภาพแหนนะคะ ก็ยังสวยค่ะ ทุกคนค่ะ ถือว่าได้ผลดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แค่รอให้เขาขยายนะคะ เต็มบ่อแค่นั้นเองค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ โอเคที่สุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ฟูสวยนะคะ นี่ จากที่ตุ้งติ้งปล่อยลงนิดเดียวนะ จากวันแรกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ถือว่าได้ผลดีเลยล่ะค่ะ ถ้าสำหรับใครนะคะ ที่มีขี้ตั๊กแตนอยู่แล้วนะคะ มูลตั๊กแตนอยู่แล้วนะคะ ในบ้านในอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่มีขี้วัวนะคะ ก็สามารถ ใช้แทนขี้วัวได้เลยนะคะ อันนี้ตุ้งติ้ง confirm นะคะ ขยายได้ปกตินะคะ สวยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตามรูปเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนะคะ หรือว่าแม่พันธุ์นะคะแหนเกล็ดทองเมืองสกลนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ตุ้งติ้งนำความรู้นะคะ มาเผยแพร่ให้ลูกค้านะคะ ได้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ ที่อุดหนุนนะคะ แล้วก็ไว้วางใจตุ้งติ้งให้ตุ้งติ้งได้ดูแลค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ